Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow. Let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Wow.
อืมอร่อยจัง
อยากได้จัง
เดี๋ยวให้
สติกเกอร์ชุกกี้ชุกกี้ติดที่ไหนก็สนุกชุกกี้ชุกกี้แถมฟรีสติกเกอร์โฮโลแกรมลายหมีนุ่มต่ายนิ่มมีให้สะสม หกสิบ แบบ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ Generation ใหม่
ธี่หยดภาพยนตร์ไทยไปต่อกวาดรายได้มุ่งสู่ ห้าร้อย ล้านบาททั่วประเทศ
ได้ทุกอารมณ์เลยค่ะ
มันครบรสครับ
มิติใหม่ของหนังไทย ทั้งบู๊ทั้งตลก ยิ่งมาดูเยอะๆ ยิ่งสนุก
เสียงเรียกแห่งความหลอนจะตามหลอกไปทั่วโลก เตรียมเข้าฉายแล้วกว่า ยี่สิบ ประเทศ พิสูจน์ความสยอง ภาพยนตร์ฝีมือคนไทย ไปเห็นไปได้ยินความสะพรึงครบรสชาติด้วยตัวคุณเอง ธี่หยด วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ออกไปแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่เคยคิดที่จะเดินกลับเข้าไปในชีวิตของคุณ เพราะฉันเกลียดคุณเข้าใจไหม
คุณสุเขาช่วยเข็มจัดฉากขอแต่งงาน คุณสุเขาจะยอมช่วยเกณฑ์จัดงานมั่นไหมคะ เพราะว่ายังติดต่อว่าที่คู่มั่นไม่ได้
คุณติดต่อเจ้านายคุณได้เมื่อไหร่แล้วก็ ช่วยบอกให้เขามาทำหน้าที่เจ้าบ่าวหน่อย
อย่าลืมฉัน
ก่อนที่ทุกอย่าง
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
เผื่อว่าพี่ฤทธิ์ยกมือขึ้นก่อนแบบนี้ แม่แพรจีนจะได้ทำเป็นไงเล่า
แม่หญิงกลิ่นนางสลิดดกใส่หมื่นท่านด้วย
ฉันอยากไปพิษณุโลกค่ะ
อ๋อเจ้าอยากไปทำไม
ไปเอาสมุดข่อยคัมภีร์กฤษณกาลี
ลมลิขิตคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus สนับสนุนโดยบริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัด
ผิวแห้ง ยิ่งซูมยิ่งแตก ใหม่ Nivea Extra Bright Double Moisture มีแปดอาหารผิว ให้วิตามินซี สี่สิบ เท่า ดูชุ่มชื้นคูณ สอง ผิวดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ผิวสู้กลับ ดูใสฉ่ำ glow ใหม่จากนีเวีย
อะไรที่ชีวิตเราตามหา ความภูมิใจทุกการเคลื่อนไหว
Hey Google
สุนทรีในทุกสัมผัส พลังที่ไปได้อย่างไร้ข้อจำกัด
พิเศษรับ Honda Exclusive Care เมื่อจองและรับรถ Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
All New Honda Accord Made in Find More.
สนับสนุนโดย มามี่โปโกพรีเมียมเอ็มเพอร์เฟกต์ดราย ฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้น เมจิบัลแกเรีย เซตโยเกิร์ตแอนด์ฟรุต